สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเดบี้อยากจะมาส่งข้อความนะคะ ฟังดูก่อนว่าเป็นเรื่องของคุณหรือเปล่านะคะ คนที่ กำลังมีปัญหาเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์บ้านรถนะคะ รู้สึกว่า ปัญหานี้มัน ไม่รู้ว่า สาเหตุมันอยู่ตรงไหน ซ่อมบ้านซ่อมรถแต่ซ่อมไม่ถูกจุดสักที หรือบางท่านอยากได้บ้านอยากได้รถแต่ว่าทำไมรอนานแล้วมันไม่ได้สักทีหรือซ่อม หรือเอาไปติดต่อประสานงานแล้วมันไม่ได้คำตอบสักทีมันช้าอะไรประมาณนี้นะคะ เหมือน เขาบอกว่าอะไรก็ตามที่มันไม่ได้ถูก ไม่ใช่ไม่ได้ถูก ไม่ได้รับ ในตอนนี้ที่มันทำให้คุณรู้สึกว่าทำไมช้าจังเนี่ยนะนั่นเป็นเพราะว่ามันไม่ได้เหมาะกับคุณนะคะ เขากำลังเลือกสิ่งที่เหมาะกับคุณ คือบางอย่างได้ไวแต่มันไม่ดี นึกออกไหมคะก็เลยยังไม่ให้อะไรเงี้ยยังไม่ได้ต้องยื้อเวลาไว้ก่อนนะคะ แล้วถ้าคุณรอเงินเนี่ยนะมันก็อาจจะดูช้าเหมือนกันนะคะ แต่เมื่อถึงวันที่คุณจะได้คุณจะได้มาแบบ ไม่ทันได้ตั้งตัวเลย คือ ไม่คิดว่ามันจะได้อะมันก็ได้นะคะแล้วมันก็จะได้เรื่อยๆด้วย ตอนนี้คุณอาจจะรู้สึกว่า มันไม่เชิงว่าติดขัดอะค่ะแต่มันมีความเครียดนะคะ รอเงินก้อนใหญ่เลย เงินที่แบบเราลงทุนลงแรงเราทำไปแล้วทำไมมันไม่ได้สักทีอะไรประมาณนี้นะคะเหมือนเขาอยากจะออกมาบอกว่าก็มันยังไม่ใช่ไงมันไม่เหมาะกับคุณถ้าคุณได้ไปตอนนี้คุณอาจจะเอาไปทำในสิ่งที่ มันไม่ได้ส่งเสริมชีวิตคุณก็ได้นึกออกไหมคะเขาก็เลยยังไม่ให้ แต่คุณจะได้ในวันที่แบบ คือเหมือนสิ่งที่คุณสะสมมานั่นแหละมันไม่ได้มาจากใครนะมันมาจากตัวคุณเองนะคะ ผลตอบรับหรือผลตอบแทนที่คุณจะได้ มันคือสิ่งที่คุณลงทุนสิ่งที่คุณทำมาตลอดนะคะ รวมถึงรถถึงบ้านถึงอะไรก็ตาม ถ้ามันเสียมันพังคุณก็จะ เจอช่างเจอสาเหตุซ่อมถูกจุด ถ้าคุณอยากได้บ้านนะคะ หรือแบบ อยากได้รถอะไรเงี้ย คุณก็จะได้คันที่มันดีที่มันเหมาะกับคุณนะนึกออกไหมมันที่มันแบบ มันเป็นของคุณนะมันอยู่กับคุณแล้วมันดีอ่ะเพราะฉะนั้นก็รอหน่อยนะคะ แล้วทีนี้สิ่งที่ดดี้รู้สึกได้ก็คือว่าช่วงนี้คุณอาจจะไม่ได้ปังเรื่องความรักนะคะ ลูกทะเลาะกันแล้วว่า อ่ะไปห้ามศึกมานะคะ มาต่อกันเนาะ คือช่วงนี้คุณอาจจะรู้สึกว่าดวงความรักคุณมันยังไม่ค่อยปังเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าเขาให้คุณเนี่ยไปทำอะไรที่คุณยังไม่เคยทำอะไรที่ ใหม่ๆอ่ะลองทำนะคะ แล้ว คนคนนี้หรือใครก็ตามที่คุณรอคอยอาจจะเป็นแฟนคุณก็ได้ที่มันห่างกันออกไปแล้วคุยกันไม่ค่อยที่จะสบอารมณ์เท่าไหร่นะคะ แล้วเขาจะ ถูก ส่งกลับมาอีกครั้งเพื่อที่จะตัดสินใจหรือวางแผนอนาคตร่วมกันนะคะ มองว่าเรื่องความสัมพันธ์เนี่ย ของคนที่มาฟังเนี่ยไม่ได้หวือหวาอะไรออกแนวแบบว่ามีเรื่องผิดหวังเสียใจด้วยซ้ำนะคะ แต่ มันไม่ได้สำคัญขนาดนั้นนะในตอนนี้คือเขาบอกประมาณนี้นะเหมือนกับว่าเขาจะทำให้คุณรวยนึกออกไหมเขาก็เลยต้อง drop เรื่องนี้ไว้ก่อนเพราะว่าถ้าคุณ ชีวิตรักคุณดี คุณก็จะไม่ทำงาน นึกออกไหมคะ คือดวงคนมันจะอุดมสมบูรณ์นะมันจะสุขสบายเชื่อเลยว่าเรื่องความรักความสัมพันธ์หรืออนาคตของคุณนะคุณจะไม่ได้ตัดสินใจคนเดียวแน่นอนคุณจะมีคู่ ร่วมคิดร่วมแก้ไขปัญหาร่วมตัดสินใจอยู่แล้ว อนาคตคุณไม่ได้วางไว้เพื่อตัวของคุณคนเดียวอยู่แล้วเพียงแต่ว่าตอนนี้ มันค่อนข้างที่จะ ไม่ perfect ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ไม่ได้ sweet ไม่ได้แบบ เสริมอะไรเรามากนะคะอ่ะ ทีนี้มาดูต่อนะว่า ไพ่อยากจะบอกอยากจะให้กำลังใจอะไรเราบ้างนะคะ Strength ไพ่ Strength โอ้10เหรียญมาน่ะ คือไพ่ Strength เนี่ยนะเป็นไพ่ของ คนที่ต้องใช้ศาสตร์และศิลป์อันนี้เราขอตีความแบบนี้นะคะถ้าเป็นผู้หญิงก็เป็นผู้หญิงที่เก่งมากๆนะคะควบคุมสถานการณ์ได้ดีควบคุมอารมณ์ได้ดีควบคุมในสิ่งที่คนอื่นทำไม่ได้เป็นคนที่มีความสามารถพิเศษ เรื่องความรักเนี่ยความรักครอบครัวมันมีอยู่ในนี้ไงบางทีอะ Strength มาใบแรกนั่นหมายถึงว่าเขาอาจจะกำลังฝึกนะคะให้คุณน่ะเรียนรู้ที่จะแบบเป็นคนคนนี้เป็นคนที่มีความสามารถ เพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณยัง The Star เห็นไหม The Star มาก็ยังแบบความสุขสมหวังอะคือ เรื่องราวที่เล่ามาก่อนหน้านี้มันอาจจะเป็นเรื่องที่ไม่น่าอภิรมย์นึกออกไหมคะแต่สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกว่าสุดท้ายแล้วจุดหมายปลายทางชีวิตของคุณน่ะ มันคือความสุขมันคือความสมหวังมันเป็นช่วงเปลี่ยนผ่านอะ รู้สึกว่าเรื่องที่ได้เล่าไปมันดูเครียดมันดูแบบหมดกำลังใจนะคะถ้าคุณรู้สึกแบบนี้อยู่เนี่ย ไพ่ก็เลยอยากจะออกมาบอกว่าถ้าคุณหวังอยากจะมีครอบครัวที่มั่นคงอยากเจอคู่ที่ดี คุณต้องอดทนหน่อยนะคะสิ่งที่ดีมันไม่ได้มาง่ายๆนะ หมายถึงตัวตนของคุณเองก็เหมือนกันเนี่ยเด็ก นะคะ ทุกอย่างมีการเกิดขึ้นแล้วก็ดับไป transform สิ่งใหม่ๆเพราะฉะนั้นถ้าวันนี้คุณยังเป็นคนที่เครียดอยู่แล้วก็ยังเคลียร์ปัญหาไม่ได้ ก็อย่างน้อยก็ขอให้มีความหวังเอาไว้ว่า ชีวิตเรามันไม่ได้แบบ จะต้องทุกข์หรือท้อหรืออะไรแบบนี้ตลอดไปอ่ะ ต่อให้ตอนนี้คุณไม่มีคนยืนอยู่ข้างกายก็ตามนะคะแต่ คุณมีคนที่แบบเหมือนสิ่งที่อยู่รอบตัวคุณพลังงานที่ดีๆเขาดูคุณอยู่เขาดูแลเขา protect เขา take care คุณอยู่ไพ่ The Lover มาเพราะฉะนั้นเขากำลังแบบ เปลี่ยนพลังงานให้คุณน่ะให้คุณเป็นคนที่แบบ ที่ดีอ่ะที่ดีในที่นี้เหมือนเก่งมีความสามารถเอา มากขึ้นนะคะ up level ตัวคุณมากขึ้นนะคะใต้สำรับเป็น3เหรียญเพราะฉะนั้น ขอให้รู้ว่าเหตุการณ์นี้มันจะผ่านไปตอนนี้ ไม่ว่าคุณอยากจะทำอะไรที่มันเป็นประโยชน์ต่อตัวคุณเองและคนอื่นเนี่ยขอให้คุณทำไปเลยเร่งทำไปเลยนะคะเพราะว่าสิ่งที่เป็นอนาคตของคุณนะคุณจะไม่ลำบากคุณจะไม่ได้เครียดแบบนี้ไปตลอดชีวิตหรอกนะคะคุณจะไม่โดดเดี่ยวไม่เดียวดายแบบนี้ไปตลอดชีวิตแน่นอนนะคะ และในทุกๆเรื่องราวในอนาคตของคุณจะมีคนช่วยคิดช่วยทำนะคะให้คำปรึกษานะคุณจะไม่โดดเดี่ยวนะโอเค ยังไม่ครบ10 นาทีเอาให้หมด วันนี้เดี๋ยวเปิด Oracle ด้วยนะคะ เห็นไหม แต่ไม่ว่าคุณจะทำอะไรจะเดินไปทางไหนก็ตามก็จะมีคนชี้แนะแนวทางก็จะมีคนบอกซึ่งทางที่เขาบอกนั้นเป็นทางที่ดีเห็นพระที่อยู่ข้างหลังไหมคะ เป็นภายใต้แบบ คำแนะนำที่เหมาะสมที่เป็นไปด้วยชอบประกอบด้วยธรรมคุณ คือวิดีโอนี้อยากให้กำลังใจคนที่ท้อจริงๆนะคะ คุณจะมีคนเกื้อหนุน นะถ้าคุณรู้สึกโดดเดี่ยวอยู่นะคะ เนี่ยแต่ทนหน่อยนะถ้าใครอยากย้ายอยากเปลี่ยนแปลงอยากไปอยากไม่อยากอยู่ตรงนี้แล้วเนี่ยอดทนหน่อยนะคะคู่ชีวิตคุณมีคนที่รักคุณด้วยใจบริสุทธิ์และคนที่จะอยู่กับคุณจนแก่จนเฒ่านะมันมีนะคะ คือให้กำลังใจล้วนๆเลยนะในวิดีโอนี้นะคะ ยึดหลักความถูกต้องความยุติธรรมเข้าไว้อย่าไปเอารัดเอาเปรียบคนอื่นหรือแม้แต่ใครมาเอาเปรียบเราถ้ามันไม่ได้มากเกินไปก็หยวนๆกันไปได้ให้กับที่ว่าทำบุญแต่ถ้าเราต้องยึดเราว่าเราไม่เอาเปรียบใคร ถ้าใครเขาจะมาเอาเปรียบเราก็ถ้ามันไม่ได้เหนือบ่ากว่าแรงไม่ได้ลำบากมากนะคะก็คิดซะว่าทำบุญทำทานไปนะคะคิดซะว่าครั้งนึงเราอาจจะเคยทำมาทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดไม่ว่าหน้าที่นั้นคุณจะรับ อาชีพเป็นอะไรก็ตาม ทำให้ดีที่สุดนะคะ บางครั้งไม่ต้องไปรู้ทุกเรื่องปิดหูปิดตาบ้างก็ได้เรื่องของชาวบ้านนะคะอย่าไปเก็บมาคิดมาเครียดมากคุณจะมีเพื่อนนะคะที่คอยให้กำลังใจคอยสนับสนุนคุณอยู่พระพิฆเนศมาค่ะ เห็นไหมว่าท่านดูคุณอยู่นะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดูคุณอยู่นะคะ